มาต่อกันที่ทางด้านของโรงเรียนอนุบาลคอนบุรีค่ะได้มีการจัดแข่งขันต่อคำศัพท์และสมการชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ที่หอประชุมอาคารราชพฤกษ์โรงเรียนอนุบาลคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา สมาคมผู้ฝึกสอนนักต่อคำศัพท์ได้จัดการแข่งขัน AMAT Crossword คำคมและซูโดกุระดับประเทศชิงถ้วยเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทุนการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเพื่อเสริมสร้างทักษะด้านกีฬาทางวิชาการและไหวพริบให้แก่นักเรียนทั่วประเทศกระตุ้นการท่องเที่ยวในอำเภอคอนบุรีซึ่งเป็นอำเภอชั้นนำในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป โดยมีนางสาวมยุรีเนตรศิลานนท์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 เป็นประธานเปิดการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขัน AMAT Crossword คำคมและซูโดกุในครั้งนี้ได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ระดับ ประกอบด้วยระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งมีโรงเรียนและสถานศึกษาจาก 23 จังหวัดทั่วประเทศส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้รวม 1,100 คน นอกจากนี้ยังมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมเดินทางมาด้วยรวมแล้วกว่า 2,000 คน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมและเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับนักเรียนแล้วยังถือเป็นการประชาสัมพันธ์ในด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นอย่างดีค่ะ